วันนี้เป็น เป็นวันบวชใช่ไหมหลวงพ่อนะ วันนี้เป็นวันบวชนะ บวชพระ เห็นหลวงปู่ท่านเล่าให้ฟังอยู่ว่า เพื่อบวช บวชให้พ่อหรือว่าบวชให้ ให้ลูก คือหมายความว่า ใช้โอกาสของการบวชเนี่ย เป็นการทำ เพื่อบุคคลที่เรารักอันนี้ ถ้าพูดถึงโดยหลัก ถ้าพูดถึงโดยหลัก ธรรมในศาสนานี่ก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ปู่ย่าตายายเราเนี่ย สอนมาตั้งแต่ดั้งแต่เดิม ก็คือให้บวชให้แก่ท่านผู้มีพระคุณอันนี้ที่ ตอบแทน ให้ ได้ มากยิ่งกว่าวิธีอื่นๆเพราะว่าการบวชก็คือการที่ ดึงตัวเองเข้ามา ได้มีโอกาสได้มาประพฤติปฏิบัติ ได้อย่างเต็มที่ มากกว่า ได้อย่างเต็มที่ มากกว่าในชีวิตทั่วๆไปเพราะว่า เข้ามาอยู่ใน วัดอันนี้อะไรก็ต้องตัดออกหมด การ กินเคยเคย ทานกี่มื้อกี่มื้อ ก็เหลือเพียงแค่มื้อเดียว ก็คือมื้อ เคยเพลิดเพลิน ดู สิ่งต่างๆซึ่งเป็น สิ่งที่ทำให้เราเสียเวลาในทางศาสนา เรียกว่าตัดออกหมด ในความสนุกความเพลิดเพลินทั่วๆไป ที่ชาวโลกทั่วๆไปเป็นผู้ในชีวิตของวัดปั๊บก็ต้องตัดออกหมด นี่เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึง สมัยนี้เวลาจะทำอะไรเขาก็จะมีการจำลองเหตุการณ์ อย่างเช่นเครื่องบินอย่างนี้ เขาจะขับขี่เครื่องบินก่อนที่เขาจะขี่ลำจริงๆ เขาก็ไปฝึก เขาเรียก simulator นะ ก็คือเขาก็ไปฝึก เขาเรียก simulator นะ ก็คือจำลองเครื่องจำลอง มีสถานการณ์ต่างๆเสมือนอยู่บนเครื่องเลย เคยเข้าไปดูอยู่ตั้งแต่สมัยยังเรียนหนังสือ อาจารย์ทางโลกก็เคยพาเข้าไปชม เข้าไป เขาก็จะจำลอง เจอฟ้าเจอฝนเจอเมฆ เจออากาศแปรปรวนเป็นอย่างไรอย่างนี้อันเนี้ย simulator นี่เรียกว่าก็จะเป็นการจำลอง นั่นแหละแม้กระทั่งตำรวจทหาร จะไปจับผู้ร้ายก็ยังต้องมีการฝึก จำลองเหตุการณ์ขึ้นมา เพื่อให้ อะไรให้ ให้ทดลองดูการแบบนี้เราจะตัดสินใจอย่างไรอย่างนี้จะมีข้อบกพร่องอย่างไรบ้างผู้ที่เป็นผู้ฝึกก็จะมาสอนมาแนะมาบอกมากล่าวให้ปรับปรุงแก้ไขจุดนั้นจุดนั้นซึ่งยังอันตรายยังล่อแหลมอยู่อย่างนี้เป็นต้น เรียกว่าแบบจำลองมีอยู่ในทุกการฝึกฝน สำหรับพุทธแบบจำลอง ที่พระพุทธเจ้าท่านก็ ให้เราเปลี่ยนแต่ก่อนนี้เครื่องแบบชุดฆราวาสมีหลายต่างๆนานา เนี่ยท่านก็ลองให้ใส่ผ้าซึ่งเป็นผ้าสมัยนั้นนี่ก็คือผ้าที่เขาไว้ห่อศพ นี่แหละผ้าบังสุกุล นี่ลองเอาผ้าที่ห่อศพมาบังสุกุล นี่ลองเอาผ้าที่ห่อศพมาใส่กับตัวดูดูสิอันนี้ก็เหมือนกับเป็นจานจำลองนะ ว่า ระหว่างที่ผ้าอยู่กับศพและอันนี้เวลานี้เราก็ไม่ต่างอะไรกับศพเพราะผ้าประเภทเดียวกันเลยเคยห่อศพมาด้วยแล้วก็เอามาห่อเราเนี่ยจะเป็นอย่างไร อันนี้คือความมุ่งของพระพุทธเจ้าแล้วก็ให้ไปอยู่ในที่สงบสงัด ที่ที่ผู้คนเขากลัวกันที่ใดเป็นที่วังเวงนั่นแหละคือที่อยู่ของผู้ฝึกด้านนี้ เนี่ยอันนั้นคือฝึกการรบฝึกการบินฝึกต่างๆ แต่สำหรับพระนี่คือผู้ฝึกจิต ท่านต้องการจะให้แต่สำหรับพระนี่คือผู้ฝึกจิต ท่านต้องการจะให้เป็นผู้คอยสังเกตการเคลื่อนไหว ความ กระเพื่อมของจิตใจของเราว่าจะเป็นไปในลักษณะใดท่านก็จำลองให้เรา ให้ฉันมื้อเดียวเป็นอย่างไรจิตใจของเรามันวิ่งแสวงหา โลกมาอยู่วัดจิตใจของเรามันออกไปนอกวัดกี่ครั้งกี่หนอย่างนี้นี่ถ้าเราไม่ได้เข้ามาอยู่ใน simulator นี้ จะไม่มีโอกาสได้รู้จักจะต่อให้จะเป็นผู้เข้าวัดขนาดไหนก็ช่างถ้าไม่เคยเข้ามาสัมผัสความวิเวกวังเวงในความสงบสงัดที่สงัดยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเพราะมันมี สิ่งที่สูงขึ้นไปกว่านั้นอีก นี่เรียกว่าเราก็จะไม่มีวันที่จะได้เห็นเพราะฉะนั้นทางโลกเขาก็ต้องจำลองเหตุการณ์ขึ้นมาเพื่อให้ได้ลองสัมผัสกับเหตุการณ์อย่างนั้นอย่างนั้นขึ้นมาเราจะเป็นผู้มีความหวั่นไหวไหมตกใจไหมตื่นตระหนกไหมแก้ไขเหตุการณ์นั้นได้ทันท่วงทีไหม ในทางปฏิบัตินี่ก็เหมือนกันได้ทันท่วงทีไหมในทางปฏิบัตินี่ก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นที่พระพุทธเจ้าท่านให้เราตัดญาติขาดมิตรออกหมดสิ้นเลยเนี่ยเพื่อที่จะได้เห็นแบบจำลองนี้ชัดๆเนี่ยเพราะฉะนั้นชีวิตของความเป็นพระก็คือชีวิตที่ตัดทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่เป็นเรื่อง ดั้งเดิมของเราเนี่ยเรียกว่าสิ่งเดิมที่เราเรียกว่าสิ่งเดิมที่เราเคยรู้สึกนึกคิดอย่างนั้นอย่างนั้นมาท่านให้เปลี่ยนขึ้นมาเนี่ยทันทีที่เราเริ่มเข้าสู่การบวชเนี่ยเรียกว่าอุปัชฌาย์จะสอนใหม่หมดเนี่ยการกินทำอย่างไรอาศัยการบิณฑบาตนะเลี้ยงชีพ เนี่ยผ้าอย่าไปยึดติดกับผ้าอย่ามาใส่เพื่อความสวยสดงดงามเพื่อความให้พิจารณาถึงความเศร้าหมองให้เห็นว่าร่างกายของเรานี่แหละไม่ได้ต่างอะไรกับซากศพมีแต่สิ่งต่างๆที่ออกมาจากร่างกายของเราเป็นล้วนแต่เป็นสิ่งปฏิกูลทั้งนั้นไม่มีใครปรารถนาเลยผมเส้นหนึ่งหล่นลงไปในอาหารนี่ก็ไม่มีก็คนก็รังเกียจแล้วไม่ต้องพูดสิ่งที่เหนือไปกว่านั้นในท่านอาศัยสิ่งที่อยู่เฉพาะหน้านะไม่ไปแสวงหา หาหมอหาโรงพยาบาลหาสิ่งต่างๆจนเกินวิสัยของความเป็นพระนี่เรียกว่าเรียกว่าเป็นผู้ที่ง่ายใช้ชีวิตอย่างง่ายเสนาสนะให้อยู่โคนไม้เป็นหลัก นี่แหละนี่อย่างที่เราเข้าไปอยู่ในป่าในดงก็คือมุ่งโคนไม้เป็นหลัก นี่แหละนี่อย่างที่เราเข้าไปอยู่ในป่าในดงก็คือมุ่งหมายแสวงหาร่มเงาของต้นไม้เป็นเครื่องยัง พอยังชีพไปได้เนี่ยเรียกว่าวันหนึ่งคืนหนึ่งเนี่ยพอผ่านไปได้เนี่ยการฉันพอผ่านไปได้นี่นอนเพียงเท่านั้นพอแล้ว อาศัยไม่ต้องสวยงามเสนาสนะเราเอาพอยังชีพไปได้คืนหนึ่งวันหนึ่งคืนหนึ่งเพื่ออะไรเนี่ยเพื่อเราจะได้มาฝึกฝนอบรมจิตใจของเราจิตใจของเราที่มันดิ้นรนตลอดเวลานะถ้าเปรียถ้าเราสามารถเอาใจของเรามาแสดงออกเอามาวางได้เนี่ยจะดิ้นวิ่งยิ่งกว่าหนูติดจันนะหนู เอามาวางได้เนี่ยจะดิ้นวิ่งยิ่งกว่าหนูติดจันนะหนูติดจันเนี่ยวิ่งตลอดเวลาใจเราเหมือนกันวิ่งเข้าไปสู่ความโลภเมื่อเห็นสิ่งนั้นวิ่งเข้าไปสู่ความหงุดหงิดไม่พอใจ แก่บุคคลนั้นวิ่งเข้าไปหา อะไร เรียกว่า เรียกว่ามีแต่สงบร่มเย็นได้เลย เพราะฉะนั้นท่านจึงปรารถนาให้เราเข้ามาสู่แบบจำลองนี้ เพื่อทำความที่ดิ้นรนนั้นนะให้เข้าสู่ความสงบให้ได้นี่เพราะฉะนั้นวิธีการที่เราเนี่ยอะไร สวดมนต์ไหว้พระเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาล้วนแต่เป็นอุบายที่จะตะล่อมจิตใจของเราจากที่ดิ้นรนจากที่ดิ้นรนมากๆให้สงบเข้ามาสงบเข้ามา ด้วยวิธีการก็คือบทกรรมฐานเนี่ยท่านให้ดูลมหายใจเข้าออกให้สติของเราจับอยู่ลมหายใจตลอดไม่ให้ออกไป สิ่งภายนอกเลยเพราะเราออกไปสิ่งภายนอกปุ๊บเราจะทุกข์ทันที สิ่งที่เรารักที่สุดเนี่ยนำความทุกข์ให้เรา สิ่งที่เรารังเกียจยังมีความทุกข์ในระดับหนึ่งเพราะเรารังเกียจแต่สิ่งที่เรารักผูกพันมากเพียงใดนั่นแหละมันจะทำความทุกข์ให้กับเรามากเนี่ยเพราะฉะนั้นท่านก็ให้เอาบทกรรมฐานนี่แหละเป็นเครื่องเกาะเกี่ยวไว้ นี่ พระพุทธเจ้าเห็นวิธีนี้แหละในบรรดาทุกแบบจำลองพระพุทธเจ้าเห็นวิธีนี้แหละในบรรดาทุกแบบจำลองในโลกเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยมีลูกก็คือพระราหุล เนี่ยลูกมาขอทวงราชสมบัติไหนๆพ่อก็เป็นถึงกษัตริย์พ่อสละออกไปบวชในเวลานี้ ก็ขอ สมบัตินี้เป็นสมบัติที่สูงสุดในบรรดา ชาวโลกทั้งปวง ก็มาขอปรากฏว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยมีความสงสารมีความรักมีความสงสารในลูก เห็นว่าสมบัติประเภทใดที่เป็นสมบัติที่ได้แล้วได้เลย สมบัติประเภทใดที่ได้แล้วก็ต้องมีวันจากมีวันเสียใจ เป็นของที่มีค่ามากเท่าไหร่ในสายตาโลกก็เป็นสมบัติที่ยังความทุกข์ให้เรามากที่สุดเพียงนั้นแทนที่ท่านจะส่งเสริมให้ลูกได้ไปใช้ชีวิตฆราวาสได้ไปออกเนี่ยท่านไปหาครูหา อะไรเรียกว่าเข้าไปสู่บ่วงทั้งหลายทั้งปวงสงสารลูกถ้าลูกถูกผลักไสลูกเข้าไปอยู่อย่างนั้นลูกจะต้องทุกข์กับสมบัติเหล่านั้นจะต้องทุกข์กับบุคคลที่เป็นที่รัก มันก็ต้องมีวันพรากจากกันมันไม่มีอะไรที่มันจะอยู่นิ่ง นี่เพราะเราไปรักในสิ่งที่มันแปรปรวน ท่านสอนให้เรารักสิ่งที่มันไม่แปรปรวน นี่สิ่งใดที่ไม่แปรท่านสอนให้เรารักสิ่งที่มันไม่แปรปรวน นี่สิ่งใดที่ไม่แปรปรวนได้นี่นั่นท่านฝึกมาแล้วท่านเห็นแล้วว่าจิตที่ฝึกมาดีแล้วไม่มีวันแปรปรวนอีกนี่ส่วนทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้ล้วนเป็นสิ่งที่แปรปรวนทั้งนั้นในเมื่อเราเอาใจของเราเข้าไปผูกพันกับสิ่งที่แปรปรวนอยู่เราทุกข์แน่นอนแน่เพราะนั้นเจ้าจึง มีความรักลูกอย่างแท้จริงท่านก็เลย จับลูกโกนหัวบวชเลยว่างั้นเถอะ <laughs> นะนะ เรียกว่าอันนี้แหละเป็นสุข จะนำเข้าไปสู่ความสุขที่แท้จริงจะไม่ทำให้ลูกต้องมาทุกข์จาก อะไรบรรดาบุคคลข้าวของเครื่องใช้สิ่งต่างๆที่ทำให้เกิดจำลองนี้เพราะแบบจำลองนี้ก็คือการเป็นพระภิกษุสามเณรนี้ มีสิ่งที่ร้อยลัดมีสิ่งที่ผูกพันน้อยที่สุดแล้วนะเพราะว่าตัดออกหมดเลยให้เหลือในเมื่อสิ่งที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่แปรปรวนเราตัด ตัดปัจจัยต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นความทุกข์ก็น้อยลงไปมากเลยแต่ถ้าเราที่เราทุกข์มากเพราะเราวิ่งเข้าไปหาสิ่งที่ร้อยลัดมากเราเข้าไปหาสิ่งร้อยลัดเป็นร้อยเป็นแสนเป็นหมื่นเป็นล้านเท่าไหร่ความทุกข์ก็จะประดังเข้ามาหาเรามากเท่านั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นแบบจำลองนี้แหละเนี่ยก็คือใส่จีวรแบบนี้ฉันมื้อเดียวแบบนี้นี่ใช้แบบจำลองนี้แหละเนี่ยก็คือใส่จีวรแบบนี้ฉันมื้อเดียวแบบนี้นี่ใช้ชีวิตอยู่กับการศึกษาอบรมจิตใจเนี่ยเป็นผู้หมั่นฟังธรรมอยู่ตลอดแล้วก็เอามาขัดเกลาทั้งกายวาจาใจของตัวอยู่ตลอดวิธีนี้แหละจะทำให้เครื่องร้อยลัดของเราน้อยลงน้อยลงน้อยลงจนกระทั่งเข้าถึงสิ่งที่ไม่แปรปรวนตลอดไปเพราะทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแปรปรวนหมดจิตของเรานะซึ่งเป็นจิตที่บริสุทธิ์แล้วอันนั้นไม่มีวันที่จะแปรปรวนอีกต่อไป นี่เพราะฉะนั้นนี่ท่านจึงให้อบรมจิตฝึกฝนอบรมจิตนี่คือสิ่งที่พระเจ้าท่านปรารถนาให้ลูกได้สัมผัสเหล่านี้นี่เพราะฉะนั้นนี่แหละแม้แต่ความห่วงใยลูกห่วงใยแต่ไม่ได้ห่วงใยแบบกิเลสท่านห่วงใยลูกในทางที่จะส่งเสริมให้ลูกเข้าไปสู่สิ่งที่ทำให้ทุกข์น้อยที่สุดนะทุกข์น้อยที่สุดตั้งแต่ต้นยังทุกข์อยู่ไล่เลียงไปจนกระทั่งสามารถขจัดทุกข์ได้ด้วยตัวของตัวเองไม่มีใครขจัดทุกข์ให้กันและกันได้กันและกันได้ มีแต่ดึงเข้ามาสู่แบบจำลองนี้แล้วเมื่อได้แบบจำลองนี้แล้วให้ขจัดทุกข์ด้วยตัวของตัวเองนะเนี่ยผู้นั้นจะมากินกินอาหารกินรสชาติเปรี้ยวหวานมันเค็มพอกินไปปั๊บจะให้ผู้นั้นมาเปรี้ยวหวานมันเค็มแทนไม่ได้ นั่นแหละมันเป็นของเฉพาะตัวเนี่ยเพราะฉะนั้นท่านช่วยได้แต่เพียงเพราะฉะนั้นท่านช่วยได้แต่เพียงส่งเข้าไปสู่แบบจำลองนี้แล้วฝึกฝนอบรมโดยอาศัยแบบจำลองนี้แหละนะให้ เป็นผู้ได้สัมผัสรสของธรรมนะได้สัมผัสเปรี้ยวหวานมันเค็มรสของธรรมด้วยตัวของตัวเองนี่นี่คือความห่วงที่พ่อมีต่อลูกนี่เพราะฉะนั้นผู้ที่เข้ามาบวชผู้ที่เข้ามาบวชนี่เรียกว่ามีความมุ่งหมายที่จะทำเพื่อลูกหรือทำเพื่อพ่อก็เรียกว่าถูกต้องเนี่ยเพราะฉะนั้นนี่แหละคือแบบที่โบรโบราณปู่ย่าตายายของเราได้พาลูกพาหลานปฏิบัติแบบนี้ตลอดมาเมื่อถึงวัยอันควรที่จะพอที่จะบวชได้ต้องระลึกนึกถึงท่านเพราะสิ่งนี้แหละที่แท้จริง เป็นสิ่งที่ยังเดินเข้าไปสู่ความไม่แปรปรวนได้อย่างสิ้นเชิงเนี่ยพวกเรายังต้องการความแปรปรวนอยู่ไหมเนี่ยพวกเรามีใครอยากตายบ้างมีใครอยากแก่มีใครอยากเจ็บไข้ได้ป่วยบ้างไม่มีเนี่ยเพราะฉะนั้นทุกคนปฏิเสธสิ่งที่แปรปรวน แต่ปฏิเสธยังไม่ถูกทางถ้าปฏิเสธต้องหันมาฝึกฝนอบรมจิตแล้วความอยากเหล่านี้จะเป็นความอยากที่เป็นธรรมนะความอยากในสิ่งที่มันค้านตรงกันข้ามกับธรรมชาติท่านว่าเป็นกิเลสแต่ความอยากที่ประกอบด้วยเหตุด้วยผลแล้วเดินเข้าไปสู่ เรียกว่าบรรลุถึงความอยากนั้นก็คืออยากที่จะ พ้นไปพ้นไปจากทุกข์ไม่ให้จิตใจของเรามีความทุกข์เลยนี่เราอยากพ้นทุกข์แต่เราวิ่งเข้าไปหาทุกข์อยากทุกข์กับสิ่งนี้ก็วิ่งเข้าไปหาสิ่งใหม่ซึ่งเป็นทุกข์เหมือนเดิมมันก็ทุกข์วันยังค่ำนะเพราะฉะนั้นทุกข์ประเภทนี้ท่านไม่ส่งเสริมท่านว่าเป็นสมุทัยเป็นเหตุแห่งทุกข์แต่ความอยากที่เป็นไปเพื่อความแต่ความอยากที่เป็นไปเพื่อความสิ้น ทุกข์ได้จริงอันนั้นแหละท่านส่งเสริมท่านไม่ถือว่าเป็นความอยากท่านไม่ถือว่าเป็นกิเลสท่านใช้คำว่ามรรคเนี่ยพออยากในทางที่ดีที่งามในที่สุดจะพาให้ตัวของเราเนี่ยรอดพ้นไปจากบ่วงแห่งทุกข์ทั้งปวงได้นี่เพราะฉะนั้นท่านจึงส่งท่านจึงส่งเสริมให้เข้ามาสู่แบบจำลองนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นลูกหลานที่เข้ามาสู่แบบจำลองก็คือการบวชนี้แหละจึงเป็นผู้ที่สมควรแล้วที่เราควรที่จะสนับสนุนแล้วก็ร่วมอนุโมทนาสาธุ นอกเหนือจากเรื่องนี้แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเนื่องจากวันนี้อาจจะมีบ้าง ผู้ที่รับมีบ้าง ผู้ที่ร่ำเรียน ราชินูทั้งศิษย์เก่าจิตปัจศิษย์ปัจจุบันหรือเรียกว่าจบไปนานแล้วก็ตามหรือเกี่ยวข้องมีญาติพี่น้องอยู่เกี่ยวข้องก็ขอให้บอกกล่าวเพราะเวลานี้โรงเรียนราชินูเป็นโรงเรียนที่ เรียกว่าเป็นแบบนำร่องที่ถูกต้อง จะสานต่อปณิธานของ รัชเกล้ารัชกาลที่ห้า และปณิธานนี้ก็ตรงกับของหลวงตามหาบัวด้วย ปณิธานนี้เกิดขึ้นมาจากอะไรเกิดขึ้นมาจากประเทศของเรานี่แหละเคยถึงขั้นจะสิ้นชาติเลยทีเดียว นะด้วยเหตุที่ว่าประเทศของเราถูกไม่ต้องหาเงินมาใช้ ไถ่ถอนประเทศภายในสี่สิบแปดชั่วโมง และเวลานั้น ไม่มีเงินกองใดก็ไม่มีแล้วเพราะว่าเป็นเงินจำนวนมากมายมหาศาลหามาภายในสี่สิบแปดชั่วโมงนี่จะมาตั้งโครงการช่วยชาติแบบหลวงตาตลอนตลอนไปทั่วประเทศไทยไม่ทันการช่วยชาติแบบหลวงตาตลอนตลอนไปทั่วประเทศไทยไม่ทันการเพราะฉะนั้น ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าของเราจึงจำเป็นต้องเอาเงินถุงแดง ซึ่งเกิดจากการค้าขายกับประเทศจีนในเวลานั้นแล้วท่านก็เป็นทรัพย์ส่วนพระองค์ท่านเก็บไว้ท่านไม่ไปใช้สุรุ่ยสุร่ายนี่ไม่ไปใช้เงินไปใช้เงินจำนวนนี้ไปเพื่ออย่างอื่นท่านเก็บไว้เป็นทุนสำรองของชาติเพื่อสำหรับ หากบ้านเมืองเป็นอะไรก็จะได้เอาไว้ใช้ไถ่ถอนบ้านเมืองนี่นี่คือความมุ่งหมายของท่านตั้งแต่รัชกาลที่สามรัชกาลที่สี่ก็เลยไม่แตะพอมาถึงรัชกาลที่ห้าก็ไม่ขั้นจะเสียชาติสิ้นชาตินะเรียกว่าถ้าสี่สิบแปดชั่วโมงไม่เอาเงินจำนวนมหาศาลนี้มาชดใช้ให้จะถูกยึดประเทศทันทีเนี่ยเพราะฉะนั้นท่านก็เลยจำเป็นต้องเอาเงินจำนวนนั้นยังไม่พอนะยังไม่พอขนาดมีมากมายแล้วยังไม่พอท่านต้องทำโครงการช่วยชาติเฉพาะหน้าสี่สิบแปดชั่วโมงบริจาคจากพระบรมวงศานุวงศ์แล้วก็ข้าราชการที่รู้เรื่องเพราะไม่สามารถจะส่งข่าววิทยุก็ไม่มีโทรทัศน์ก็ไม่มีหนังสือพิมพ์ก็ไม่มีเพราะฉะนั้นต้องเอาจากบุคคลใกล้ชิดในโครงการช่วยชาติเกิดขึ้นมาในเวลานั้นรวมกับเงินถุงแดงที่เกิดมาจากสองรัชกาลที่ผ่านมาใช้หนี้สินได้แดงที่เกิดมาจากสองรัชกาลที่ผ่านมาใช้หนี้สินได้ทันก็พ้นไปจาก ความ เรียกว่ารักษาเอกราชมาได้ด้วย ทุนสำรองตัวนี้แหละ นี่หลวงตาไม่ใช้คำว่าทุนสำรองท่านใช้คำว่าคลังหลวง พอมาถึงเงินหายไปสิ้นไปหมดเลยในสมัยนั้นท่านรัชกาลที่ห้าก็ทรงตั้งขึ้นมาใหม่ แล้วตั้งขึ้นมาแล้วประเทศไทยก็เกิดสงครามเศรษฐกิจในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ หลวงตา รู้รู้ด้วยความรู้ภายใน เมื่อเกิดศึกสงครามประเภทนี้ขึ้นมาแล้วทุนสำรองกำลังจะถูกแก้กฎหมายเอาไปใช้ผิดประเภทจากเดิมได้กำลังจะถูกแก้กฎหมายไปซึ่งเป็นไปตามเงื่อนไขที่ประเทศของเราเป็นประเทศลูกหนี้ก็เสียเปรียบอีก ถูกบังคับให้แก้กฎหมายเราก็แก้กฎหมายตามไม่มีความคิดอื่นถ้าไม่ได้หลวงตาทำโครงการช่วยชาติดักหน้าไว้ คนหนึ่งกำลังจะเอาเงินออกหลวงตากำลังจะเอาเงินเข้า เข้าอยู่ในจุดนี้แหละเงินเข้าเข้าคลังหลวงในขณะที่เขากำลังจะแก้กฎหมายให้เอาออกจากคลังหลวงหลวงตาก็เลยแก้ ตรงปัญหาตรงนี้ได้เพราะท่านเอาเข้าก่อนที่เขาจะเอาออกนี่ถ้าหลวงตาไม่ทำโครงการช่วยชาติดักหน้าไว้ถึงสามปี เราจะต้องสูญสิ้นคลังหลวงไปนะทุกคนได้ใช้ไหมได้ใช้เงินบาทที่เรามีค่าได้เพราะมีทุนสำรองอันนี้นะหนุนอยู่ถ้าทุนสำรองนี้ไม่มีเป็นศูนย์ขึ้นมาเงินของทุกคนก็กลายเป็นศูนย์ทันทีเราไม่ไม่สามารถจะเรียก ธนบัตรเราเรียกได้แต่ แบงก์กงเต็กนะเนี่ยแหละเห็นไหมแบงก์กงเต็กกับธนบัตรมันมีแต่ แบงก์กงเต็กนะเนี่ยแหละเห็นไหมแบงก์กงเต็กกับธนบัตรมันมี อยู่ที่มีค่าอยู่ได้เพราะมีทุนสำรองนี่แหละนี่คือสิ่งที่หลวงตาท่านสืบสานทุนสำรองที่เกิดขึ้นมาใหม่ในสมัยรัชกาลที่ห้าแล้วกำลังจะถูกโยกย้ายถ่ายเทไปเพราะเกิดภัยสงครามเศรษฐกิจขึ้นมาเบรกไว้ได้เพราะโครงการช่วยชาตินี่ถ้าท่านไม่มีญาณวิถีท่านไม่ทำมาก่อนท่านก็ไม่มีอำนาจที่จะไปต่อรองในที่สุดการแก้กฎหมายนี่ก็เลยกลายเป็นโมฆะ เราไม่จำเป็นต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ได้จาก ไอ เอ็ม เอฟ นะฉบับที่สามเราก็เลยไม่ต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขนี้ด้วยอานิสงส์แห่งโครงการที่หลวงตาท่านได้ก่อตั้งขึ้นมานี่โรงเรียนราชินูเป็นโรงเรียนที่เกิดขึ้นมาโดยสมเด็จพระราชินีของล้นเกล้ารัชกาลที่ห้านะถ้าใครยังไม่ทราบก็ได้ทราบไว้เลยเกิดขึ้นมาเพราะสมัยนั้นท่านทุกข์มากเนี่ยกำลังจะเสียเมืองอยู่แล้วไม่หาไม่รู้จะเอาเงินจากกองไหนมาเนี่ยท่านทุกข์ความใจตายทั้งสองพระองค์เพราะท่านอยู่ในฐานะผู้นำ นะเพราะฉะนั้นท่านทุกข์ที่สุดเมื่อพ้นภัยวิกฤตนี้ท่านจึงปรารภที่จะตั้งโรงเรียนนะโรงเรียนโดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดอุดรเป็นจังหวัดที่เกิดขึ้นมาจาก ภัยสงคราม นะอุดรเนี่ยเกิดขึ้นมาจากภัยสงครามนะเขาบังคับให้ห่างจากแม่น้ำโขง ไม่น้อยกว่า จำตัวเลขไม่ได้นะ ยี่สิบห้าหรือสามสิบกิโลเมตรเรียกว่าเราเลยต้องมาตั้งเมืองอุดรเห็นไหมถูกบังคับนะไม่ได้ตั้งขึ้นมาเพราะอาศัยทำเลดีอะไรไม่เพราะถูกบังคับเห็นไหมนี่คือเกิดเหตุขึ้นมาเพราะฉะนั้นท่านจึงเรียกว่าจังหวัดนี้จังหวัดนี้จะต้องมีโรงเรียนเพื่อที่จะสร้างกุลบุตรกุลสตรีทั้งหลายให้เป็นผู้ที่รู้จักรักชาติในทางที่ถูกที่ควรนะการรักชาติในทางที่ถูกที่ควรต้องมีชาติศาสตร์กษัตริย์เนี่ยจะต้องเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ยจะต้องมีความมั่นคงนี่เพราะฉะนั้นโรงเรียนนี้จึงเกิดขึ้นมาได้จากพระเรียนนี้จึงเกิดขึ้นมาได้จากพระราชดำริของพระองค์ท่านเนี่ยเพราะฉะนั้นเราควรที่จะระลึกตอบแทนถ้าไม่มีโรงเรียนนี้เราจะมีอาชีพการงานเราจะมีโอกาสได้เรียนอย่างทุกวันนี้ไหมนี่เพราะนั้นต้องเอามาพิจารณาแล้วเมื่อเราทราบแล้วเกิดขึ้นมาแล้ว ประเทศเราโรงเรียนเราเกิดจะเกือบจะตั้งไม่ได้เพราะคลังทองคำได้ถึงสิบสามตันก็หลวงตาเพราะฉะนั้นเรื่องทั้งหมดคือเรื่องเดียวกันขอให้พวกเราเห็นคุณค่าแล้วก็ตั้งอกตั้งใจทำหน้าที่เพื่อเป็นแบบอย่างแก่โรงเรียนต่างๆทั่วประเทศ ควรโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนแรกที่ศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันร่วมแรงร่วมใจกันขึ้นมาโดยอาศัยโดยอาศัยเหตุนี้เนี่ยซึ่งตรงแล้วตรงกับเจตนาของหลวงตาแล้วเราไม่ได้หวังเงินมากเงินมากขนาดไหนก็ช่างถ้า รักชาติในทางที่ไม่ถูกมันก็พังได้แต่นี่พระอรหันต์เป็นผู้นำเนี่ยแล้วก็สานต่อพระปณิธานของทั้งรัชกาลที่สาม สี่ ห้าไล่มาจนถึงรัชกาลที่เก้า สืบเสาะที่สาม สี่ ห้าไล่มาจนถึงรัชกาลที่เก้า สืบเสาะสืบมา จนถึงทุกวันนี้เนี่ยแล้วเวลานี้ก็เป็นรัชกาลใหม่แต่คลังหลวงก็ยังอยู่เป็นสิ่งที่สืบสานประวัติมาสิ่งนี้เป็นสิ่งที่พระอรหันต์ท่านเป็นผู้เห็นเหตุเพศภัยแล้วก็ชี้ไว้ว่าเป็นจุดที่อันตรายถึงขั้นสิ้นชาติได้ถ้าคลังหลวงเป็นชาติได้ถ้าคลังหลวงเป็นอะไรไปในเมื่อเป็นเรื่องที่สำคัญขนาดนี้หลวงตาทำพินัยกรรมไว้เลยท่านเอาศพอุ้มชาติเงินที่ได้มาจากงานศพเราให้เอาลงคลังหลวงให้หมดเห็นไหมท่านฝากชีวิตจิตใจไว้ตรงนี้ไว้กับชาติท่านไม่ได้ห่วงท่านท่านเป็นพระอรหันต์จะมาห่วงอะไรท่านห่วงพวกเราที่ยังเวียนว่ายตายชาติความสิ้นชาตินั้นมันลำบากแค่ไหนไปศึกษาดูได้เลยในประเทศต่างๆที่เคยสิ้นชาติมาแล้วเพราะฉะนั้นขอให้พวกเรานี่แหละช่วยกันรักชาติแล้วก็ช่วยกันสานต่อเพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีแก่ น้องๆนุ่งๆที่กำลังจะเข้าโรงเรียนนี้ต่อไปในวันที่สามสิบมีนาจะเป็นวันที่ ศิษย์เก่าศิษย์มาก็จะมาเป็นคนที่มาไม่ได้ก็ฝากมาเพื่อที่จะมาร่วมกันไม่ได้ทำเพื่อใครนะทำเพื่อ ตอบแทนบุญคุณแก่โรงเรียนแล้วก็ตอบแทนบุญคุณของท่านเหล่านี้แหละที่ทำให้เราได้ยังมีสิ่งที่เป็นตัวของตัวอยู่เห็นไหมพระพุทธเจ้าท่านสอนให้เรารู้จักสิ่งที่จะเป็นพอที่จะเป็นตัวพอที่จะเป็นตัวของตัวในระหว่างระหว่างที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ การทำมาหากินการเลี้ยงชีพการร่ำเรียนก็ให้พอที่จะเป็นตัวของตัวแล้วเมื่อเข้ามาสู่ในศาสนาแล้วก็ยิ่งสร้างความเป็นตัวของตัวเข้าไปก็คือการฝึกฝนอบรมจิตนี่ให้เอาแบบจำลองนี้มาใช้เนี่ยแบบจำลองก็คือกรรมฐานแบบจำลองนี้มาใช้เนี่ยแบบจำลองก็คือกรรมฐานเนี่ยเพื่อจะเอามาใช้ให้เป็นตัวของตัวได้อย่างแท้จริงและเราก็จะเป็นผู้ที่ไม่ทุกข์ พูดสิ้นทุกข์ได้โดยสิ้นเชิงนะวันนี้ก็เลยถือโอกาสนะเอาสองเรื่องมาพูดเพื่อที่พวกเราจะได้ส่งข่าวไปสู่ท่านที่ไม่มีโอกาสได้มาให้ช่วยกันแล้วจะได้เป็นแก่โรงเรียนอื่นๆโรงเรียนอื่นๆอยู่ในประเทศไทยไหมนะเป็นผู้ได้รับอานิสงส์เหล่านี้ไหมได้รับก็จะได้พินิจพิจารณาต่อไปนะวัน